สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาดามคาเวียร์สีพา มาสวนสองนะคะ สวนสองของไร่บุญชูสวนคุณแดง บ้านวังขอนแดงอำเภอภูเวียง พิกัดอยู่ที่บ้านวังขอนแดงนะคะ อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะคะ มื้อนี้ มาดามคาเวียร์ได้จ้างคนมาใส่ปุ๋ย อยู่สวนสองบ้านวังขอนแดง ใส่ปุ๋ยฝรั่ง ใส่ปุ๋ยบักนาวคาเวียร์ บักนาวคาเวียร์พร้อมแล้วก็ บักนาวหอมแปดริ้วแล้วก็ตัดหญ้าไปนำกันนะคะ โอ้อันนี้คือบักนาวเหลืองเลมอนยูริกาอันแล้วนะคะ เริ่มเป็นรากหลายแล้วนะคะ เมืองฝรั่งหงเปาสือ เพิ่นสิพ่อฮอแล้วนะคะลูกนี่มาดามก็บ่ได้เอาเครื่องไม้เครื่องมือมาห่อบ่ได้เอาถุง หรือโฟมมาห่อนะคะ มาดามพามาถ่ายทำแล้วก็มาเด็ดยอด ฝรั่งไปนำนะคะ อันนี้คือฝรั่งหงเปาสือเด้อ ฝรั่งหงเปาสือ มาดามสิพามา เบิ่งหน้างานจริงนะคะสดๆจากหน้างานจริงนะคะที่ เพิ่นพากันได้ ใส่ปุ๋ย นี่ค่ะต้นฝรั่งหงเปาสือที่มาดามปลูกไปได้ประมาณสัก6 เดือนนะคะ6 เดือนไงแล้วพระนามก็สิเริ่มเด็ดยอด เพื่อที่จะให้เพิ่นนั่น แตกกิ่ง แตกยอดแตกดอกใหม่เนาะ แตกกิ่งแตกยอดแตกดอกใหม่ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูทีมงานสรรสร้าง ทีมงาน ได้ตัดหญ้าแล้วก็ได้ใส่ปุ๋ย แล้วก็ได้ฉีดยานะคะเร่งดอกนะคะ เดี๋ยวถาม คนฉีดยาก่อนนะเพิ่นใส่ น้ำยาอีหยังแม่นแคลเซียมโบรอนบ่นะคะ เพราะว่ามาดามได้ เร่งดอกของนาวหอมแปดริ้วเพื่อที่จะเอาหมากหน้าแรงนะคะ เพื่อที่จะเอาหมากหน้าแรงสวัสดีค่ะทีมงานสรรสร้างวันนี้ได้ จะทำถ่ายวิดีโอ เอาเยอะเล่นนี้ <laughs> นี่นะจ้ะ อันนี้คือโซนนี้จะเป็นฝรั่งเฟิ่นหงมี่ โซนนี้ทั้งหมดจะเป็นฝรั่งเฟิ่นหงมี่เด้อ โซนนี้จะเป็นฝรั่งเฟิ่นหงมี่สับฟันปลากับมะนาวหอมแปดริ้วด้วยกันแล้วก็มะนาว เลมอนยูริก้าอันแลน เลมอนยูริก้าอันแลน เป็นรากเยอะแล้วนะคะ ระบบของรากเขากำลังเดินนะคะ เดินเยอะมาก ตุ้มตอนก็เริ่มแห้งแล้วนะคะเดี๋ยวที่ได้ ตัดลง ในดินพอช้ำได้แล้วนะคะ กิ่งหนึ่งมาดามคาเวียร์สิขายอยู่ประมาณกิ่งละ100นะคะกิ่งหนึ่งนะ แต่ถ้าได้เอาลง ถุงพอช้ำแล้วก็สิเป็น150 บาท150 บาทเพราะว่ามาดามได้ ดูแลอนุบาลไว้ให้ก่อนที่จะเอาลงดินนะคะ เนี่ย ฝรั่งเฟิ่นหงมี่นะคะในแปลงนี้ คือฝรั่งเฟิ่นหงมี่ อุ้ยเอาห่อนแห้งโทรศัพท์ห่อนแล้ว เนี่ยมองไปรอบๆนะคะ มองไปรอบๆได้ปลูก ฝรั่งแล้วก็ มะนาว สับฟันปลา สับฟันปลาไป แล้วคราวนี้สิพามาเบิงอยู่ฝั่งทางนั้น จะเป็นฝรั่ง แตงโม ซีกัวปาล่า ตรงนี้นะคะจะเป็นฝรั่งแตงโมซีกัวปาล่า สับฟันปลาด้วยมะนาวหอมแปดริ้วแล้วก็มะนาวยูริก้าอันแลนด์ ตาชัย ตาชัย ตาชัยอยู่ใส่นอ โอ้ ฉีดมันฉีดแคลเซียมโบรอนบ่ โอเคถูกต้องค่ะ ใส่ผงชูรสด้วยไหม โอ้โหเบ้าแฮงนะคะ สวนของมาดามต้นไม้ก็ชอบผงชูรสนะคะดีไม่ใส่ปลาร้าด้วยนะคะมันนัว ขาดผงชูรสเหรอ โอ้ขาดรสดีไม่เอาไม่เอาค่ะ โอ้เหลือแต่ปลาแดกปลาแดกก็ใส่ได้นะคะปลาร้าปลาร้า ปลาร้าก็ใส่ได้แต่มีแคลเซียมหลายเด้ ใช่จริงๆนะปลาร้ากับอาหารของโปรด ก็คือคนนั่นแหละต้นไม้เพิ่นก็มักเสิร์ฟอาหารกินขึ้น คือต้นไม้เฮานี่แหละใส่ผงชูรสได้แห่งดีเด้อ ใส่ผงชูรสด้วย ค่ะแต่รสดีว่าใส่ปลาร้าได้ก็ดีเด้ หันมาฝั่งนี้อีกเด้อ สวนสองหน้าบ้านวังขอนแดงอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นเรามีด้วยกัน19ไร่นะคะ เรามีด้วยกัน19ไร่ เราได้แบ่งโซนจัดแต่ละ โซนแต่ละโซนเราปลูก แตกต่างกันไปสันนอกสันใน รอบสันนอกสันในรอบคลองเราปลูก ขนุนนะคะ ขนุนแดงสุริยาทองประเสริฐจำปากรอบเรามีหมดนะคะ เรามีหมดนะคะสันนอกสันในเพื่อ กันสารเคมีทางอากาศแล้วก็ขุดคลองไว้ด้วย ขุดคลองกันสารเคมีทางน้ำทางดิน มันสิห่อนๆเด้ ฝรั่งไส้แดงเราปลูกอยู่ที่เนี่ยประมาณสัก1,000 กว่าต้นบ่ยายแหลม1,000 กว่าต้นอยู่เด้เนาะ หมองโซนนี่132 142 142ล็อกโน้น156 100 200 300 400 500 600 700ก็เกือบพันนะคนนะเกือบพันต้น เกือบพันต้น โอ้แม่ตกหลุม <laughs> ตกหลุม ตกหลุมตกหลุมตกใจเหมือน เดี๋ยวนะมา ตกหลุมตกใจหมดนะคะ อันนี้ขนุนเฮาที่เฮาปลูกไปนะคะ บักมี่นะคะนี่บักมั่มปลูกไปได้2 ปี ครบ2 ปีเมื่อวานนั่น ครบ2 ปีกำหนดเพิ่นเมื่อวานนั่น แต่ฝรั่งอันเฟิ่นหงมี่นี่ น่าจะ5 เดือนเนาะ5-6 เดือนที่เขาปลูก ในโซนเนี่ยสับฟันป่าไป5-6 เดือนในการปลูก นี่ค่ะ การให้ดอกให้หมากเพิ่นนะคะแง่กันเกิดนะคะย่านจะบ่ได้ห่อ มันดกแหง มันดกแหงเพราะผงชูรสนะคะ ปุ๋ยที่เราใส่คือปุ๋ยถ้ำค้างคาวนะคะ ปุ๋ยอีเกียเด้อ ปุ๋ยถ้ำค้างคาว ผลิตภัณฑ์ของปุ๋ย TPI นะคะ ผลิตภัณฑ์ของปุ๋ย TPI ปลอดสารนะคะ ผสม 30% เคมีผลเด้ไม่มีไม่มีพูดไป เดี๋ยวว่าแห้งหลายเขาสิได้ยิน นี่นะคะ <laughs> ปิดหน้าไว้บ่มีผู้ใดเห็นดอกลี่อยู่ในต้นขนุน ต้นบักขนุนที่เขาปลูกไปนี่โอ้ประมาณสิเป็น300ต้นคือไดบุญนะคะสันคลองนอกสันคลองใน ส้มโอพันท้องดีพร้อมก็มี ขาวอัมพวาก็มี ที่เขาปลูกบักเผาน้ำหอมเขาก็ปลูกไปประมาณ220ต้น ถนนตามถนนรอบอัน สันทางในเนาะก็ปลูกบักพร้าวสันนอกก็มีบักพร้าวน้ำหอม บักพร้าวน้ำหอมเขาก็มีหมด สรุปแล้วก็ส่วนนี้ก็เป็นส่วนผสมผสานนะคะส่วนผสมผสาน มักอันใดอยากกินอันใดก็ปลูกลงไปเด้อค่ะมันคอยบ่ต้องไปซื้อเขา อยากกินอีหยังก็หาเก็บในสวนโลด บ่ต้องไปซื้อเขาปลอดภัย สบายใจอุ่นใจ เพราะว่าเขาบ่ได้ใส่สาร บ่ได้ใส่สารอัน อีหยังก็ฟอร์มาลีนนำเด้ ป๊อดกิ่งตวนมันเป็น หากจนมันแห้งหมดแล้วกิ่งตุ่มเพิ่นแหม เนาะ ผู้ใดตัดมีเงินเข่า560โอเคมีเงินเข้า560คือเขาสั่งต้นไม้นะคะโอนเข้าแล้วเรียบร้อย มาดาม อยู่เฉยๆมาดามก็ได้ตังค์อีกแล้วนะคะ ค่านั่งเขี่ยโทรศัพท์เมื่อเช้า ค่านั่งเคลียร์โทรศัพท์นะคะมีลูกค้าสั่งต้นไม้